สวัสดีคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลนะครับอย่างที่พี่บ๊อบได้บอกไปฮะยังคงมีลุ้นนะครับรายการนี้อย่างที่ผมบอกไปนี่คือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเราต้องเอากำลังใจเข็นไทยเข้าไปเข้าไปยิ่งลึกยิ่งมีโอกาสเพราะใครก็ตามในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุ ยี่สิบสาม อันดับ หนึ่ง สอง สาม ได้ไปโอลิมปิกคุณผู้ชมครับยิ่งใหญ่มากไทยนัดนี้เหมือนกับนัดชิงเพราะถ้าเกิดชนะแล้วทางด้านของซาอุซึ่งจะเจอกับทางด้านญี่ปุ่น ผลแบบไหนที่เราต้องการแบบนี้แหละครับ หากไทยอยากจะผ่านเข้าไปสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายครับเงื่อนไขเดียวทำแบบนี้แบบเดียวจบเลยนะครับคือเราจะต้องชนะเกาหลีเหนือให้ได้ในคืนนี้แล้วแช่งครับแช่งให้ซาอุไม่ชนะญี่ปุ่นครับคือคุณผู้ชมถ้าเกิดไทยชนะจะได้อีกสามแต้มจากหนึ่งก็จะเป็นสี่ส่วนซาอุซึ่งตอนนี้เป็นที่สองถ้าเกิดเสมอญี่ปุ่นก็มีสามถ้าเกิดแพ้ก็มีสองยังไงก็น้อยกว่าไทยถ้าไทยชนะเกาหลีเหนือนะครับซึ่งประวัติศาสตร์นี่ไทยเคยเจอเกาหลีเหนือครั้งเดียวแล้วก็ออกมาเสมอกันนะฮะศูนย์ประตูต่อศูนย์หากคืนนี้ชนะได้สมาคมฟุตบอลบอกว่าจะจัดไปฮะสามล้านบาทสิบเอ็ดตัวจริงแน่นอนครับซุปเปอร์สตาร์ลงกันครบไม่ว่าจะเป็นทางด้านของธนบูรณ์เกษารัตน์กองหลังของ บี อี ซี เทโรและก็แน่นอนเมสซี่เจชนาทิพย์สงกระสินกัปตันทีมตัวรุกจาก บี อี ซี เทโร เดี๋ยวนี้บอลไทยไปไกลมากคุณผู้ชมเห็นข้างหลังนี่นะฮะปกติเราจะเห็นฉลามอยู่ในมหาสมุทรอยู่ในทะเลแต่ว่าตอนนี้ทีมในประเทศไทยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับกำลังเปิดตัวนักเตะใหม่เปิดตัวเสื้อใหม่แล้วเขามีไอเดียที่บอกว่าฉลามไม่จำเป็นต้องอยู่ในน้ำฉลามอยู่บนอกเสื้อก็ได้เพราะชลบุรีบอกจัดไป ปีนี้ฉลามชลบุรี เอฟ ซี ครับก็จัดงานเปิดตัวชุดแข่งใหม่นะครับที่จับมือกับไนกี้ปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าแล้วนะครับนี่เปิดตัวแบบบาร์เซโลนาแหละครับปิดไฟทั้งสนามเปลี่ยนซุปตานักเตะมาเป็นซุปเปอร์โมเดลนายแบบสุด strong เริ่มจากชุดทีมเยือนปีนี้สวยมากนะครับเป็นสีเทา แต่ยังไม่หันหน้ามาให้ดูเต็มๆนะครับเดี๋ยวรอสัญญาณตุ้มตามแป๊บหนึ่งส่วนชุดเหย้าน้ำเงินเหมือนเดิมครับนำโดยเทพทีมชาติไทยกองหลังเอ็มสุทธินันท์และก็ตัวจี๊ดก้องเกริกฤทธิ์ พอพลุดังปัง ทุกคนหมุนตัวโชว์เสื้อโฉมใหม่ครับโดย top shot ของเสื้อเหย้าถ้ามองดีๆตรงหน้าอกเนี่ยนะครับลายผ้าจะเป็นลายหนังฉลาม Shark Skin ส่วนวันนี้บ้านๆโดนๆคุณผู้ชมครับยิงกันตุ้มๆแล้ว วันนี้จัดจะไปหรือเปล่าต้องดูกันครับ ชาวมงจัดไป กีฬายิงผาหน้าไม้คล้ายๆธนูนี่แหละครับนี่แมนป่ะแมนป่ะส่วน top shot ฮะดูอุปกรณ์ โอ้ยักษ์ใหญ่โอ้โห สูงกว่าคนใหญ่มากสี่คนช่วยกันดึงแต่เออเออ จัด ไม่ไป ไม่ไหวจริงๆครับ
ไม่ไหว จะเคลียร์ เธอคนเนี้ยคนเนี้ยทำใจละเหีย